Honda Civic FE นะครับ หนึ่งจุดห้า มีความมีเสน่ห์เป็นขวัญใจวัยรุ่นนะครับยางเยิงใหม่นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ประกันศูนย์ยังไม่หมดนะครับ กับไมล์น้อยมากนะครับเพียง สามหมื่น โลเท่านั้นนะครับหนังดีมากแน่นนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า TK Good Car เปิดเสนอราคามาที่ สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกเช่นเคยกับอาณาจักรรถยนต์มือสอง TK Good Car นะครับ เรามีรถใช้แล้วนะครับ ราคาไม่แพงให้ท่านเลือก สองร้อย กว่าคันด้วยกันนะครับ รถทุกคันในนี้นะครับ warranty นะครับ รับประกันให้ถึง สอง ปีนะครับผม จากศูนย์ TK Good Car ท่านผู้ใดที่สนใจหรือจะเลือกหารถใช้สักคันหนึ่งสวยๆนะครับ อย่าลืม TK Good Car นะครับผม อยู่บนถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกก่อนถึงเดอะมอลล์บางแคเพียง ห้า กิโลเท่านั้นนะครับ ครับเอาละครับ วันนี้เรามีรถสวยๆ มานำเสนอท่าน เป็นรถใหม่ไม่น้อยนะครับ กับเจ้า Honda Civic FE นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัวนี้เป็น FE Plus นะครับ เป็น FE EL หนึ่งจุดห้า EL Plus นะครับ มีความมีเสน่ห์เป็นขวัญใจวัยรุ่นนะครับคือรถ Honda เนี่ยนะครับสามารถทำตอบโจทย์ให้กับวัยรุ่นทั่วไปนะครับ จับกระเจ้ารถคันนี้นะครับ เดี๋ยวมันมีอะไรดี สวยยังไง เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ผมแนะนำให้ครับผมอย่าลืมครับท่านถ้าจะเลือกหารถมือสองให้สังเกตง่ายๆจากการดูรถนะครับหนึ่งเราดูสรีระรูปรถลงก้มดูสันนะครับ หัวท้ายตรงไหมแนวเป็นไงแนวสะท้อนของสีเป็นยังไงสำหรับคันนี้นะครับ สีสวยเดิมทุกชิ้นนะครับ ไม่เคยผ่านการทำสีนะครับผมแล้ววิธีการจะรู้ได้ไงว่าไม่ผ่านการทำสี เดี๋ยวผมแนะนำเบื้องต้นนะครับ รุ่นนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับ อันดับแรกนะครับ เราเปิดประตูด้านฝั่งคนขับนะครับ แล้วเราดูที่ซอกมุมนะครับ หัวนงหัวน็อตนะครับ ถ้ามีการไขขยับก็จะมีริ้วรอยนะครับ แต่คันนี้นะครับ หัวน็อตไม่มีการขยับนะครับ ถ้าให้ดีเราขออนุญาตจากทางร้านหรือเจ้าของ ขออนุญาตแกะนิดนึงฮะ อย่างเงี้ย อันนี้รถมันใหม่แกะค่อยๆฮะใจเย็นค่อยๆดึงนะเดี๋ยวก็ออกครับ ไม่ต้องดูเยอะครับ ดูลักษณะเม็ดอาร์คอย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ย ถ้าเม็ดอาร์คอย่างเงี้ยคือจากโรงงานนะครับ อาร์คอย่างนี้ก็คือพ่นสีกันสนิมแล้วพ่นสีจริงครับ ถ้ารถมีการชนประตูด้านนี้เวลาทำสีเขาต้องทำทั้งแถบนะครับเม็ดอาร์คก็จะไม่เหลือแล้วก็จะขัดเรียบแล้วก็จะมีการหลอกเราคือตอกตอกหลุมไปตอกหลุมก็จะมีรอยให้เห็นอยู่ดีไม่ใช่ไม่ใช่ของแท้จากโรงงานสองสเกอร์อย่างนี้นะครับ มกอย่างเงี้ยนะครับ ไม่สามารถหาซื้อได้นะครับนอกจากลิขสิทธิ์ของ Honda เท่านั้นนะครับผม รถคันนี้นะครับประตูด้านนี้ผ่านครับ เรามาดูประตู บานที่สองกันบ้างด้านหลังคนขับนะครับ อันดับแรกก็ดูตามหัวน็อตนี่ครับสังเกตดูนะครับ รถจะทำสีมาเนี่ยครับสีมันจะเพี้ยนนะอย่างน้อยมันก็ไม่เหมือนหรอกสีใหม่กับสีเดิมนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆดึงเนี่ยดูอย่างเงี้ย นะครับ นี่รถคันนี้เม็ดอาร์คถี่มากแสดงว่า มีความแข็งแรงมากนะครับ ผ่านครับประตูด้านนี้ผ่านครับ เวลาดูฝาท้ายให้ดูขอบเนี่ยครับเนี่ย เอาเล็บจิกเนี่ยเนี่ยเล็บจิกเนี้ยถ้านิ่มๆเล็บอย่างเงี้ยนะฮะ ตรงนี้เป็นการซีลกาวจากโรงงานเพราะเหล็กสองแผ่นจะพับเข้าหากันนะครับแล้วก็ซีลกาวกันน้ำนะครับ กันน้ำ รอยซีลกาวยังอยู่ถ้ารถทำสีมานะครับโป๊สีจะแข็งกดไม่ลงเลยเผลอกดกดไปแล้วเนี่ยมีรอยแตกด้วยครับ โอเคครับสวยครับ ที่เก็บของสัมภาระด้านหลังนะครับ นี่เป็นยางอะไหล่ชุดซ่อมอยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบไม่ใหญ่มากสามารถคุณผู้หญิงก็จะยกถอดล้อทำอะไรได้สะดวกกว่า ส่วนอันนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมที่ลูกค้าเดิม เขาซื้อไว้ให้นะฮะเป็นกลุ่มประชาช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับเก็บไว้นะครับอันนี้ก็ได้เป็นของแถมไป มาประตูบานฝั่งตรงข้ามคนขับด้านหลังนะครับ สังเกตหัวน็อตนะครับรอยพวกนี้นะครับ ให้ดีก็ขออนุญาตแกะนะครับ เดี๋ยวใช้เล็บจิกแล้วเดี๋ยวขาดต้องใช้มือค่อยๆดึง ค่อยๆของใหม่ครับนะฮะ อย่างเงี้ยสวยครับโอ้โหเยี่ยมเลยครับอย่างเงี้ยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ รถไม่เคยทำสีแน่ประตูฝั่งนี้นะครับ อย่าลืมนะการเลือกดูรถเราดูเป็นบ้างนะครับแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าปลอดภัยในการซื้อรถเราเองนะครับ เหมือนเดิมครับดูซอกมุมนะครับแกะดูนะฮะ ค่อยๆโยกดึงให้นะ โอเคนะฮะ เห็นรอยเม็ดอาร์อย่างนี้นะฮะไว้ใจได้เลยชัวร์ครับ เก็บเหมือนเดิมนะครับ ซอกหัวน็อตไม่มีการขยับนะครับโอเค สวยครับ ยางเยิงใหม่นะครับรถคันนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับประกันศูนย์ยังไม่หมดนะครับกับไมล์น้อยมากนะครับเพียง สามหมื่น โลเท่านั้นนะครับ แล้วข้อดีข้อพิเศษคือคันนี้นะครับมันสามารถฟรีดาวน์นะครับเดี๋ยวราคาท้ายคลิปเราจะแจ้งนะครับไม่แพงมากอย่างที่ ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยครับ ใช้เครดิตเราเองนะครับผม ผลกระจังหน้าด้านหน้าสวยครับ ขอบไฟสวยครับ ไฟ daytime running ไฟโปรเจคเตอร์นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในมั่งนะครับว่าออกแบบได้ขนาดไหนกับเจ้า Civic กุญแจนี่อยู่ในตัวผมนะครับ เวลาจะใช้รุ่นนี้ครับ กดปุ่ม start ด้านขวาปึ๊บ ครับ เครื่องยนต์ติดแล้วครับ ใบนี้นะครับเป็นใบที่เขาถ่ายของเหลวมาให้นะครับ ก็คือคุณสามารถ อยู่ไปได้อีกประมาณสักจากที่ผมเห็นนะครับ ประมาณ ห้าพัน โลค่อยเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ พวงมาลัยสามก้านนะครับ มัลติฟังก์ชันนะครับ สามารถกด test ได้นะครับ เนี่ยมันก็จะบอกประตูด้านขวาเปิด ด้านซ้ายเปิด การเข้าศูนย์น้ำมันเหลือกี่ลิตรนะครับ เช็คได้ครับ ตรวจสอบได้ที่ปลายนิ้วกดเท่านั้นเองครับ ส่วนแอร์นะครับ กดตัวนี้ครับเป็นแอร์ auto นะครับ ปรับอุณหภูมิก็ ปรับเอานะครับ ส่วนวิทยุก็ประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับ เป็นระบบ Android เรียบร้อย รองรับ Apple CarPlay ด้วยเรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับ สามารถจูนเข้ากับ โทรศัพท์ ฟังก์ชันนะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังก็จะมีสเกลบอกกล้องด้านหลังให้เห็นนะครับ ว่าอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาก็ไปตามระยะ ตรงช่องนี้ก็เป็นที่วางแก้วน้ำได้สองใบนะครับ มีโหมดประหยัดพลังงานตัวนี้นะฮะ Eco นะครับ ประหยัดไปได้อีกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้ ใช้ในเมืองเป็นส่วนใหญ่ก็ใช้ตัวนี้กันปุ่มนี้กันนะครับ ส่วนเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ เจาะรูระบายความร้อนนะครับ เบาะหนังดีมากแน่นนะครับ ต้องเก็บของโอเคกว้างขวางนะครับ การออกแบบมาดีสวยหรูนะครับ มีเครื่องฟอกอากาศระบายในตัวรถนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ผู้โดยสารด้านหลังบ้างว่ากว้างขนาดไหนนะครับ ส่วนที่นั่งด้านหลังนะครับ เหลือๆเลยครับ กว้างมากนะครับ โอ้โหนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็ยังเหลือถ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็ยังนั่งข้างบนนี่เหลือสูงมาก เฮดรูมสูงมากนะครับ ที่เท้าแขน ก็อยู่ในตำแหน่งที่สบายวางแก้วน้ำได้สองฝั่งนะครับ นะครับ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่อ่ะหมายถึงว่าถ้าเกิดไซส์เล็ก มันก็จะไม่เอียงไม่ล้มสามารถขยับได้ ส่วนตรงนี้มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้เราสองจุดนะครับ ขวัญใจวัยรุ่นนะครับ Honda Civic ตัวนี้กับเครื่องยนต์ พันห้าร้อย เทอร์โบ เดี๋ยวไปดูขุมพลังกันนะครับ ผมเปิดให้ชม ครับเบื้องต้นนะครับ ถ้ารถมีโดนหน้ามานะครับ เทเลปจิกเนี่ยฮะอ่าเนี่ยนิ่มๆอย่างเงี้ยก็คือ คือไม่เคยทำสีมา เดิมไม่เคยชนนะครับ สตาร์สติ๊กเกอร์โรงงานอยู่ครบนะครับ ครับ ทุกอย่างครบ รถใช้ไปแค่ สามหมื่น โลนะครับ ประหยัด ตังเงินในกระเป๋าไปเยอะเลยครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องเครื่องยนต์ พันห้าร้อย เทอร์โบ สามารถ ทำแรงม้าได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า กับเจ้าเทคโนโลยีของ Honda คันนี้นะครับ ซึ่งทำให้การสิ้นเปลืองน้ำมันในการขับขี่เนี่ย เห็นที่คนใช้กันนะครับ แล้วกันเขารีวิวออกมาเนี่ยแล้วผมก็ เห็นมีน้องๆใช้อยู่ วิ่งได้ถึงประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลต่อลิตรนะครับ ถือว่าประหยัดมากกับเจ้ารถคันนี้น้ำหนักประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กิโล กับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ซึ่งมีวางใน Accord ด้วย ตัวนี้มันก็น้องๆ Accord อะดูเหมือนใหญ่ บึกบึนนั่งสบาย แรงม้า เรียกว่าเบาะติดเบาะนะครับ สามารถทำความเร็วได้ ร้อยกิโลเมตรประมาณ เจ็ดวิครับ เจ็ดวิได้นะครับ คันนี้นะครับผม โอเคครับ กับความสวยหรูของรถคันนี้ เดี๋ยวผมเปิดราคาพิเศษให้เลยครับ ใครอยากได้ สามารถโทรติดต่อเข้ามาที่ K Good Car นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ใช้ไปเพียง สามหมื่น กิโล รับประกันศูนย์ยังเหลืออีกเป็นปีนะครับ แล้วคันนี้ยังรับประกันศูนย์ Honda นะครับ TK Good Car เปิดเสนอราคามาที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถคันนี้สามารถฟรีดาวน์สามารถจัดได้นะครับ โดยใช้เครดิตท่านซื้อนะครับ ผ่อนสบายๆ แปดสิบสี่ เดือนนะครับผม อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นนะครับ วันนี้เซลเล็กนะครับได้มีโอกาสมานำเสนอ รถ Honda Civic FE หนึ่งจุดห้า อี แอล Plus นะครับ ซึ่งเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคัน สีดำสวยนะครับ บึกบึนดูกว้างขวางอลังการ ถ้าท่านสนใจเข้ามานะครับ ติดต่อมาทาง TK Good Car แล้วมาพบกับเซลเล็กนะครับ หรือท่านติดแบ็คลิสต์อะไรยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเรามีทางออกให้ท่านนะครับ วันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับ ท่านผู้ใดที่เข้ามาติดตาม TK Good Car ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับเซลเล็ก เพื่อมีโอกาสหารถดีๆ สวยๆ มาเสิร์ฟให้ท่านในคราวต่อไปนะครับ วันนี้ก็กราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ